สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเอลัคกี้คาร์พามาพบกับเจ้า yaris สีขาวเครื่อง พันห้าร้อย ปีศูนย์แปดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยยังไงนะครับมาเลย ไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับใส่แม็กนะครับ ซี อี ยี่สิบแปดนะครับ โหลดจัดทรงเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น yaris ตัวแรกนะครับก่อน Minor Change นะครับ คันนี้ติดกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าใช้ได้ทั้งหน้าร้อนและหน้าฝนเลย โอเคนะครับมาดูรอบคันกันแล้วเรามาดูภายในกันบ้างว่า เป็นแบบไหนยังไงนะครับลองมาดูกันโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกัน รุ่นนี้นะครับ เจ้าห้าประตูตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับมีเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะ มองข้าง ถุงลมนิรภัยคู่นะครับ วิทยุเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำมีจุดมีแบบสปอร์ตนะครับ น่าใช้มากครับคันนี้ ดูแลง่ายนะ ห้องโดยสารหลัง สะอาดเอี่ยมครับ โอเคเรามาดู ห้องเก็บสัมภาระท้ายกันนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เจ้าพันห้าตัวนี้สามารถปรับเบาะได้นะครับ ก็ปรับได้เลยนะครับ ก็คือใช้งานได้กว้างนะครับ แยกกันเป็นสัดส่วนนะครับ ตัวนี้จอดง่ายเล็ก ใช้งานได้คล่องตัวมากครับเหมาะการใช้ในเมืองหรือวิ่งข้ามเมืองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน โอเคนะครับมาดูห้องเครื่องกัน มาดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพันห้านะครับใช้น้ำมันเบนซินนะครับเก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบได้ตัวนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับภายในห้องเครื่องสะอาดแห้งนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ เห็นไหมรถพร้อมใช้มากๆเลย โอเค เราฟังเสียงห้องเครื่องกันแล้วก็ขอจบการรีวิวคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็โทรมาที่เบอร์ลิงก์ด้านล่างนะครับ ยังไงฝาก ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทั้ง YouTube และ Facebook นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ
Un poquito para arriba, un poquito para abajo.
Run.